วันนี้จะพาไปรู้จักเกษตรกรหัวก้าวหน้า เป็นนักวางแผนที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้ปีละสามรอบ ได้ผลผลิตเป็นกอบเป็นกำ โอ้โห สุดยอด
ช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตรกับปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
วันนี้ผมขอเข้าไร่ ลุยแปลง เพื่อมาล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับ ให้ทุกคนได้รู้เทคนิคดีๆ ที่นี่เลยครับ นครสวรรค์ ที่อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ มีเกษตรกรหนุ่มไฟแรง สืบทอดการทำไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ บนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ เพิ่มพูนความรู้เสริมเครื่องจักรกลทางการเกษตรมาใช้ จนปลูกข้าวโพดได้ตลอดทั้งปี ได้ผลผลิตกว่า สองจุดหก ตันต่อไร่ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ปลูกข้าวโพดให้ได้ผลผลิตดีเต็มไร่ ต้องให้ความสำคัญเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
ผมให้ความสำคัญกับการเตรียมแปลงที่ดีครับ เริ่มด้วยการไถผันสามทำให้ดินร่วนซุยครับ และไถผันเจ็ดย่อยดินให้ละเอียดขึ้นจะช่วยอุ้มน้ำได้ดี ตามด้วยไถผ่านยี่สิบทับอีกทีเป็นขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นผมจะไถยกล่องเว้นระยะล่องเจ็ดสิบเซนติเมตรระหว่างต้น ยี่สิบห้า เซนติเมตร แล้วรองพื้นด้วยปุ๋ยตากระต่ายสูตร สิบห้า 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 อัตรา สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ พร้อมหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด ช่วยให้ข้าวโพดฝักใหญ่เมล็ดไม่ลีบครับ
ปลูกข้าวโพดให้ได้ปีละสามรอบ คุณมาร์คมีเคล็ดลับอะไร บอกได้ไหมครับ
ผมนำระบบน้ำหยดมาใช้ เพราะจะช่วยให้น้ำได้อย่างต่อเนื่องครับ โดยวางสายน้ำหยดล่องเว้นล่อง เคล็ดลับสำคัญของผมคือ หลังหยอดเมล็ดพันธุ์จะให้น้ำนาน หกถึงสิบสอง ชั่วโมง และอีก สาม วันให้อีกรอบ เพื่อให้มั่นใจว่าเมล็ดข้าวโพดจะงอกชัวร์ ผมจะหมุนเวียนปลูกข้าวโพดรอบละสิบไร่ และวางระบบน้ำหยดให้ข้าวโพดได้รับน้ำและให้ปุ๋ยที่ให้ผ่านระบบน้ำหยดได้ทั่วถึง ทำให้ผลผลิตมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากเลยครับ
การบำรุงให้ต้นข้าวโพดสมบูรณ์ ฝักใหญ่เมล็ดเต็ม ต้องมีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ
ต้องบำรุงธาตุอาหารให้ตรงกับความต้องการในแต่ละระยะครับ ช่วงทำรุ่นอายุ ยี่สิบ วัน จะใส่ปุ๋ยตากระต่าย สูตร สิบห้า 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 อัตรา สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ผสมปุ๋ยตากระต่าย สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อัตรา ห้า กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อบำรุงให้ต้นใหญ่ใบเขียวทนพร้อมติดฝัก พอเข้าช่วงข้าวโพดแต่งหน้าอายุ สี่สิบ วัน จะให้ปุ๋ยผ่านระบบน้ำหยด โดยใช้ปุ๋ยตากระต่าย สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อัตรา สิบสองจุดห้า กิโลกรัม ละลายในน้ำ สองร้อย ลิตร ให้นาน หกถึงสิบสอง ชั่วโมง ช่วยให้ข้าวโพดติดฝักได้ดี เมล็ดเต็มฝักครับ แล้วให้ปุ๋ยอีกทีตอนอายุ ห้าสิบ วัน ด้วยปุ๋ยตากระต่ายสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อัตรา หก กิโลกรัม ละลายในน้ำ สองร้อย ลิตร เพื่อช่วยให้ฝักใหญ่ได้น้ำหนักครับ
แล้วเคล็ดลับในการบำรุงให้อ้อยลำใหญ่ จนได้ผลผลิตสูงกว่า ยี่สิบเอ็ด ตันต่อไร่ล่ะครับ
เมื่ออ้อยอายุ สอง เดือนเป็นช่วงสำคัญ จะใช้รถไถผานตัดรากพร้อมฝังปุ๋ย และบำรุงด้วยปุ๋ยตากระต่าย สูตร สิบห้า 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 อัตรา ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ พออ้อยอายุ หก เดือน จะบำรุงด้วยปุ๋ยตากระต่าย สูตร สิบห้า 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 อัตรา สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ผสมกับปุ๋ยตากระต่าย สูตร สี่สิบห หกศูนย์ศูนย์ อัตรา สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ช่วยเพิ่มค่า ซี ซี เอส ให้อ้อยมีความหวาน และเร่งให้อ้อยลำโตก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต ผมจะงดให้น้ำเพื่อให้อ้อยสะสมความหวาน ให้มีค่า ซี ซี เอส สูง ทำให้ขายได้ราคาดีครับ
ผมขอมอบปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร ให้ได้ผลผลิตเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ชัวร์เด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 